ชื่อไพรน้ำเพชรผาสุกค่ะ มาจากประเทศอินโดนีเซียนะคะ ก็วันนี้ได้มีโอกาสมาร่วมงานพุทธาภิเษกที่บ้านราชราชธานีอโศกนะคะ ก็มีความตั้งใจว่าจะมาร่วมงานพุทธาภิเษกตั้งแต่อยู่ที่อินโดแล้วค่ะ ประทับใจญาติธรรมชาวอโศกทุกท่านนะคะ ทุกท่านมีน้ำใจแล้วก็ที่เห็นก็คือความสามัคคีในระบบสาธารณโภคีเนี่ยแหละค่ะ ที่ทำให้ประทับใจเป็นอย่างมาก งานที่เห็นว่าหนักเราก็จะทำกันแป๊บเดียว มันก็จะสำเร็จลุล่วงไปได้อย่างนี้ค่ะ แล้วพี่น้องก็มีความเบิกบานร่าเริงแจ่มใส มีท่านสมณะท่านสิกขมาศมาให้ปัญญาด้วยค่ะ ก็มีความประทับใจมากๆเลยค่ะ ก็ตั้งศีลนะคะว่าจะอ่านหนังสือพ่อครู ให้ได้ทุกวัน ตลอดชีวิตเลยค่ะ เพราะว่าพ่อครูทุ่มเทกับการเทศน์ทุ่มเทกับการเขียน โยมก็จะทุ่มเทกับการอ่าน แล้วก็ทุ่มเทกับการฟังค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ